หัวข้อถัดไปพูดถึงความต้านทานค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเรารู้จักกระแสไฟฟ้าละ คราวนี้ความหนาแน่นกระแสตัว J เนี่ย ก็คือกระแสไฟฟ้าต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ นะเพราะฉะนั้น I คือ N E V A หารด้วย A ดังนั้นความหนาแน่นกระแสก็เหลือแค่นี้ N E V drift เขียนให้เป็นเวกเตอร์ก็ได้นะก็จะบอกว่าไอ้เวกเตอร์ความหนาแน่นกระแสเนี่ยทิศเดียวกับ drift velocity นะคือมองว่าเป็นประจุบวก ในสารบางประเภทเนี่ยเขาเรียกว่า ohmic material คือสารที่ประพฤติตัวตามกฎของโอห์มเนี่ย ความหนาแน่นกระแสจะแปรตามสนามไฟฟ้า โดยที่ ค่าคงที่ของการแปรผันตรงคือสภาพนำไฟฟ้าสารที่เป็น ohmic material ก็คือพวกโลหะนั่นแหละ จะเป็นไปตามกฎของโอห์ม จริงๆเราคุ้นๆแล้วละม.ปลายนะกฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ IR ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน เท่ากับกระแสแล้วก็คูณความต้านทานแต่จริงมันจะมีสารอื่นที่มันไม่เป็นไปตามกฎของโอห์ม ปีนี้นิสิตไม่ได้ทำแลบเนาะ มันก็จะมีพวกสารกึ่งตัวนำตัวไดโอดอย่างเงี้ยไม่เป็นไปตามกฎของโอห์มนะคะ แต่ถ้าเป็นโลหะมันก็จะเป็นไปตามกฎของโอห์ม ก็แสดงว่าไอ้ V เท่ากับ IR มันเขียนอีกรูปหนึ่งได้ว่า J เท่ากับซิกมา E ความหนาแน่นกระแส แปรผันตรงกับสนามไฟฟ้า ค่าคงที่ของการแปรผันคือสภาพนำไฟฟ้า อันนี้สมมุติเป็น โลหะตัวนำเนาะที่เป็นไปตามกฎของโอห์มอะค่ะ นะเรายกมาซิ J เท่ากับซิกมา E ประเดี๋ยวทำไปทำมาสุดท้ายได้กฎของโอห์มที่เราคุ้นเคยอะนะ J คือความหนาแน่นกระแสคือกระแสต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ นะซิกมา E สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอเท่ากับเดลต้า V ความต่างศักย์และหารด้วย L ความยาว นะ เดลต้า V ย้ายข้างนิดนึงนะเท่ากับ L ส่วนซิกมา A แล้วก็ I ทีนี้อาจารย์กรุ๊ปก้อนนี้ไว้ นะก้อนนี้ก็คือความต้านทานจริงๆก็คือเธอได้อะไรตรงนี้นะ เดลต้า V เท่ากับ IR และไอ้ก้อนที่กรุ๊ปเอาไว้เนี่ยคือความต้านทาน นะก็ความต้านทานเท่ากับ L ส่วนซิกมา A นะจริงๆเธอไม่คุ้นอันนี้เธอคุ้นอันนี้ โล L ส่วน A โลกับซิกมาเนี่ยแปรผกผันกัน ซิกมาคือสภาพนำไฟฟ้า โลก็คือสภาพต้านทาน นะเราจะคุ้นเคยกับสภาพต้านทานใช่ไหมหน่วย SI ของมันก็คือโอห์มเมตร สภาพนำไฟฟ้าก็คือส่วนกลับหน่วยก็คือโอห์มกำลังลบหนึ่งเมตรกำลังลบหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น กฎของโอห์มตอนนี้เราก็รู้จักอีกรูปหนึ่งก็คือ J เท่ากับซิกมา E ซิกมาสภาพนำไฟฟ้าก็เป็นส่วนกลับกับสภาพต้านทาน นะไอตัวสภาพต้านทานหรือสภาพนำไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นค่าคงที่ขึ้นอยู่กับวัสดุนั้นๆตารางอันนี้ให้สภาพต้านทานนะคะของวัสดุต่างๆนะเงิน copper เงินทองแดงทองอลูมิเนียมทังสเตนไล่มาเรื่อยๆสังเกต สภาพต้านทานสิ10กำลังลบ8น้อยเชีย แล้วก็มานี่เริ่ม10กำลังลบ5 0.46 640มานี่โอ้โห10กำลัง10ถึง10กำลัง14เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรสภาพต้านทานเยอะมากๆไม่นำไฟฟ้า มันคือฉนวนไฟฟ้า คืออะไรล่ะแก้ว พวกแผ่นยาง สภาพต้านทานน้อยน้อยนำไฟฟ้าได้ดีนะ10กำลังลบ8ลงมานี่คือพวกตัวนำไฟฟ้า มาดูตัวนี้สิเป็นตัวเดียวเลย10กำลังลบ6นะคนอื่นเขาน้อยๆ10กำลังลบ8ไอ้นี่10กำลังลบ6คือใครนิโครม ลวดนิโครมเนี่ยเรานิยมเอามาทำเป็นลวดความร้อน นะคือกระแสผ่านแล้วโอ้กลายเป็นความร้อนเยอะเลยความต้านทานเยอะนะ ตรงกลางนี่คือใครไม่สูงไม่ต่ำ ตรงนี้คาร์บอนเนี่ย10กำลังลบ5ไปถึง600กว่าๆนะพวกนี้คือกึ่งตัวนำ อ่ะตัวอย่าง นะ coaxial cable แม้ว่าเราจะไม่รู้จักมาก่อนแต่ว่าโจทย์เขาบรรยายมานะคะ ประกอบไปด้วยตัวนำทรงกระบอก2อัน ซ้อนกันศูนย์กลางร่วมกัน แล้วก็มีแกปช่องว่างระหว่างตัวนำทั้งสองอันเนี่ยเติมซิลิคอนจนเต็มช่องว่างอันนั้น ในรูปก็คือสีฟ้าๆที่ระบายเอาไว้ ทรงกระบอกข้างในเนี่ยมีรัศมี 0.5 เซน ทรงกระบอกอันนอกเนี่ยมีรัศมี 1.75 เซนก็คือ A ant กับ B boy ในรูป แล้ว coaxial cable นี้ยาว 15 เซน เขาถามอะไรบ้างนะ A ant ให้หาความต้านทาน ระหว่าง 2 ตัวนำทรงกระบอกอันนี้ Resistance ที่ทะลุผ่านไอ้ซิลิคอนเนี่ยหมายความว่า ถ้ากระแสจะไหลจากไอ้ทรงกระบอกข้างในเนี่ยออกมาข้างนอก ออกมาเป็นดาวกระจายอย่างเงี้ยมันต้องทะลุผ่านอีตัวซิลิคอนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย ความต้านทานเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการใช่ไหม เขาบอก leakage current through silicon is unwanted เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นคาดเดาว่าคำตอบ AN ออกมาต้องได้ความต้านทานสูง และเขาต้องการอะไร เขาต้องการให้มันเกิดการนำกระแสตามความยาวของซิลิคอนเนี่ย นะ ตัวในกับตัวนอกก็ อันนึงกระแสไหลลง อีกอันก็กระแสไหลขึ้นน่ะสวนทางกัน เพราะฉะนั้น CCAT เขาจะให้หา resistance ของ inner copper conductor ก็คือ หาความต้านทานนะ ถ้ากระแสไหลผ่านไอตัวนำข้างในเนี่ยตามแนวยาวเงี้ย ถามว่า resistance เท่าไหร่ ซึ่งเราคาดเดาว่า CCAT มันน่าจะออกมาความต้านทานน้อยกว่า AN เยอะๆเลย เพราะ CCAT เป็นสิ่งที่เขาต้องการ เอาอันไหนก่อนดี อาจารย์มา CCAT ก่อน ไหลผ่าน นะให้หา resistance ของ inner copper conductor ก็คือถ้ากระแสไหล ตามแนวยาว ลงมา ทันไหม นะคือกระแสไหลตามยาวอย่างเงี้ยนะเข้าไปข้างในเนี่ย ค่าความต้านทานเท่าไหร่ อันนี้ง่าย เอาทำเลย R เท่ากับ rho L ส่วน A นะคะ rho สภาพต้านทานของ copper อยู่ไหนเอ่ย สภาพต้านทานของทองแดง 1.7 10กำลังลบ8โอห์มเมตร หน่วยเป็น SI ละ นะ 1.7 คูณ 10กำลังลบ8หน่วยเป็น SI ความยาว ยาวเท่าไหร่ล่ะ โจทย์ให้มา 15 เซน 0.15 เมตร พื้นที่หน้าตัด นะทรงกระบอกอันนี้ยาว L ใช่ไหม15 เซน พื้นที่หน้าตัดตัวในคือ AN AN ก็คือ 0.5 เซน พาย นะ 0.5 เซน อันนี้ตามนัยสำคัญก็ต้องอีกตัว คูณ 10 กำลัง เซนติคือ 10 กำลังลบ2แล้วยกกำลัง2อีกทีนะคิดเลขออกมาได้ความต้านทาน C cat เท่าไหร่เอ่ย ได้ 3.2 คูณ 10 กำลัง ลบ5โอห์ม นะก็คือได้ความต้านทานน้อยๆก็สมใจใช่ไหม นะต้องการให้มันนำกระแสทางนี้คราวนี้ไป AN ซิ นะเขาไม่ต้องการให้มันเกิดกระแส ทะลุผ่าน จากตัวในออกมาที่ตัวนอกแบบนี้ไม่ต้องการ นะ ทีนี้ ก็ต้องคิดว่าขณะที่กระแสจะไหลผ่านจาก ข้างในเนี่ยทะลุออกมาข้างนอกเนี่ยออกมาเป็นดาวกระจายเนี่ย พื้นที่หน้าตัดมันไม่เท่ากันถูกไหมเวลากระแสหรือประจุเนี่ยจะมุดจากข้างในออกมาเนี่ยมันจะเจอพื้นที่หน้าตัดที่โตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆงั้นเราต้องซอยแล้วล่ะ ซอยแล้วก็ integrate นะรูปมันจะใหญ่พอให้อาจารย์ซอยไหมอาจารย์ซอยนะคะ เป็นรัศมี R เล็ก ทันไหมเอ่ย รัศมี R เล็กและความหนาตรงนี้คือ dr ความหนาของแหวนคือ dr นะตรงนี้ หนา dr dr เล็กเพราะฉะนั้น เวลาประจุจะมุดผ่านเนี่ย ความยาวที่มันเจอคืออะไรจากข้างในออกมาข้างนอก ความยาวที่เจอคือ dr เล็ก ใช่ไหม และพื้นที่หน้าตัดที่เจอล่ะ ก็คือ และอันนี้ทะลุเข้าไปนะคะ ถูกไหม เป็นทรงกระบอกนะทะลุเข้าไปมองออกไหมเนี่ยสมมติอันนี้คือทรงกระบอก ทรงกระบอกที่เราซอยรัศมี R เล็ก และความหนาคือ dr กระแสมันมุดออกอย่างนี้ใช่ไหมรอบตัว รอบตัว นะความยาวที่มันมุดออกมาก็คือ dr เล็กพื้นที่หน้าตัดที่เจอคืออะไรนี่ไงก็พื้นที่ข้าง พื้นที่ข้างๆของทรงกระบอกอันเนี้ยก็คือ 2 pi rl ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราหาความต้านทานย่อย dr เท่ากับ โล ความยาวคือ dr เล็กรัศมี โล L พื้นที่หน้าตัดคืออะไรนะ พื้นที่ข้างของทรงกระบอกใช่ไหม L โอเค เสร็จแล้วไอ้นี่คือความต้านทานย่อยที่กระแสมุดผ่านความยาวรัศมีเล็กๆ dr เล็กอันนี้ออกมา เราก็ค่อยหาทีละอันนะความต้านทานทีละอันทีละอันซอยซอยเข้าไปมันก็เหมือนความต้านทานแต่ละตัวต่ออนุกรมกันถูกไหม ดังนั้นความต้านทานสุทธิเนี่ย ก็คือจับบวกกันมันก็คือการ integrate ถูกไหมคะ ดึงค่าคงที่ออกมาก่อนเนาะเช็คตัวแปรซิมันเหลืออะไรให้ integrate rho ค่าคงที่ใช่ไหม2 พาย L ก็คงที่เนาะ ตัวแปรคือ R เท่านั้นเอง1ส่วน R เล็ก dr integrate ได้เลย นะใส่ลิมิตจากไหนถึงไหนอะรัศมี จาก ข้างในมาถึงข้างนอกนะ R เล็กตั้งแต่ AN รัศมีวงในไปถึง B boy นะคะ และโลอันนี้คือโลของใครสภาพต้านทานของ มันผ่านเนื้อซิลิคอนใช่ไหม ซิลิคอน อ่ะออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย โลส่วน2 พาย L นะแล้วก็1ส่วน R dr ก็คือ ln แล้วใส่ลิมิตจาก A ถึง B อาจารย์ก็แทนเลยได้ไหม ln B ลบ ln A ก็คือ ln ของ B ส่วน A นะแล้วคิดเลขออกมานะความต้านทาน โลซิลิคอนโจทย์ให้มาเสร็จนะ640 โอห์มเมตรหน่วยเป็น SI แล้ว นะ640 หารด้วย2พายความยาวของทรงกระบอก15เซน นะ ln B boy 1.75 เซน AN 0.5 เซน 1.75 หารด้วย 0.500 นัยสำคัญนะเนาะ มันเป็นเซนติเมตรเหมือนกันหน่วยตัดกันไปเพราะฉะนั้นได้ความต้านทานเท่าไหร่เอ่ย851 โอห์ม เยอะไหม เยอะไม่เยอะไม่รู้สิเปรียบเทียบกับ C cat AN นี่ความต้านทานที่กระแสมันทะลุจากทรงกระบอกตัวในมาตัวนอกเนี่ย800 กว่าโอห์ม แต่ไอสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรให้เกิดการนำกระแสตามแนวยาวเนี่ยตรงนั้นความต้านทานคือ10กำลังลบ5โอห์ม ต่างกันเยอะเลยค่ะนะ โอเคนะคะตัวอย่างนี้ หัวข้อนี้จะหากำลังไฟฟ้าที่เกิดบนตัวต้านทานนะคะ สมมติว่าเรามีวงจรที่มีแบตเตอรี่ต่ออยู่กับตัวต้านทาน แบตเตอรี่ก็จะให้พลังงานกับอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานจลน์ พลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในแบตเตอรี่เปลี่ยนรูปเป็นพลังงานจลน์ในอิเล็กตรอน และเมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวต้านทาน R พลังงานศักย์ไฟฟ้าของระบบก็จะลดลง เท่ากับประจุคูณกับความต่างศักย์ พลังงานศักย์ไฟฟ้าของระบบลดลงเนื่องจากอิเล็กตรอนชนกับอะตอมของตัวต้านทาน เราอยากจะหาอัตราการสูญเสียพลังงานบนตัวต้านทาน นะก็คือ du by dt เดลต้า V คือความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน อันนี้เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออกมาแล้วก็เหลือ dq by dt ซึ่งอัตราการไหลของประจุก็คือกระแสไฟฟ้า เราจะได้ว่าอัตราการสูญเสียพลังงานบนตัวต้านทานก็คือ IV ซึ่งไอ้พลังงานที่สูญเสียเนี่ยก็จะเกิดเป็นความร้อนบนตัวต้านทาน นะคะทีนี้ถ้าเราใช้กฎของโอห์มมาช่วยเดลต้า V ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานเท่ากับ IR เราก็จะได้ว่า power ที่เกิดบนตัวต้านทานคือ I square R นะหรือว่ากำจัดกระแสทิ้งก็จะกลายเป็น delta V square ส่วน R โดยที่อย่าลืมว่าอันนี้ต้องเป็นกระแสที่ผ่านตัวต้านทาน และความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน